สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการ Love TV ทีวีที่มีแต่ความรักความปรารถนาดีต่อคุณผู้ชมส่งความรักความปรารถนาดีถึงบันไดบ้านเลยทีเดียวนะครับวันนี้พบกับผมสุพันธ์โสนชัยเช่นเคยและวันนี้ครับคุณผู้ชมครับในช่วงของทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรหัวลักเซียม คุณผู้ชมครับเคยได้เห็นและก็เคยได้ฟังสำหรับสุภาพสตรีนะฮะหลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเป็นสุภาพสตรีของเราเนี่ยนะฮะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันค่อนข้างจะเยอะนะฮะในชีวิตประจำวันของผู้หญิงครับผู้หญิงสุภาพสตรีท่านนี้นะฮะที่จะมาให้สัมภาษณ์นะฮะกับทางรายการของเรามีปัญหาในเรื่องของสุภาพสตรีเคยเป็นนั่นก็คือในเรื่องของตกขาวนะครับแล้วก็รอบเดือนผิดปกติคนคนนี้ครับท่านบอกว่าหนักจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่นะฮะและที่สำคัญก็คือในเรื่องของไทรอยด์ด้วย มีความเป็นมาอย่างไรเป็นหนักขนาดไหนถึงขนาดนั้นเลยเหรอวันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาพบท่านแล้วนะครับ ขอต้อนรับคุณสุพี่ชาวบนครับสวัสดีครับอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ครับวันนี้ครับคือสุภาพสตรีท่านนี้นะฮะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอย่างที่ผมพูดถึงเกินไปไหมที่พูดถึง3โรค
ไม่เกิน
ไม่เกินนะฮะหรือที่เรารู้จักกันในนามพี่ติ๋มนั่นเองนะขออนุญาตเรียกพี่ติ๋มเนาะนะครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
48
48 ปีนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าโรค3โรคที่เป็นนี้เป็นมาตัวไหนเป็นก่อนครับไทรอยด์ตกขาวและประจำเดือนผิดปกติ
ประจำเดือนที่มาอันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งเลยมันผิดปกติยังไงครับ
มันผิดปกติคือว่าถ้าเกิดเราจะเป็นรอบเดือนนาทีมันจะปวด แบบชนิดแบบ
เป็นปัญหาที่เหมือนกับปัญหาโลกแตกเลยนะเพราะว่าทุกคนนี่จะเป็นกันมากเลยปวดนี่ปวดขนาดไหนครับพี่ติ๋มครับ
มันปวดแบบโอ้โหไม่อยากอยู่โลกนี้แล้วมันปวดแบบทรมานมากๆชีวิต
นั่นคือชีวิตนี้ฉันไม่อยากจะเอาละ
ไม่อยากแล้ว
อยากจะไปโลกหน้าละ
อยากจะไปโลกหน้าแล้ว
หนักมากๆเลย
หนักช่วงที่ว่าถ้ามันเป็นรอบเดือนมามันตกขาว
กับมีตกขาวมาอีกหนักเข้าไปอีก
มา ตกขาวหนักมากเลย
ปวดจนไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ววิธีแก้ไขทำยังไงครับเมื่อก่อน
วิธีแก้ไขก็ตรวจภายใน
ตรวจภายใน หมายถึงในขณะที่เราปวดหนักๆของแต่ละเดือนเนี่ยเราทำยังไงกินยาแก้ปวด
กินยาสตรีเป็นภาค
ยาสตรีเป็นผ้า แล้วอาการเป็นยังไงบ้าง
กิน มันก็ออกอยู่แต่ว่ามันทำไมถึงตกขาวมันไม่หายไง
ก็ตกขาวก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม
ยังเยอะเหมือนเดิม
ที่เป็นมาเนี่ยนะครับตกขาวเนี่ยเป็นมากี่ปี
โหเป็นตั้งแต่อายุ10 กว่าขวบ
อายุ10กว่าคือตั้งแต่สมัยที่เป็นเมนครั้งแรกเลยเป็นมาตลอด
เป็นมาตลอด
จนอายุปัจจุบันนี้ก็48แล้วก็ยังเป็นอยู่
ช่วงที่ยังไม่ได้เจอยาพวกรักเตรียมนะยังนะ
ยังไม่เจอก็ยังปวดอยู่นะ
ยังปวดอยู่
ยังเป็นอยู่ โอ้โหคุณผู้ชมครับถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะชีวิตนะชีวิตของผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอย่างนี้เนี่ย เดือนละหนึ่งครั้งผมพูดไม่ผิดนะเดือนละหนึ่งครั้งของผู้หญิงที่จะต้องมีเมนมา
อันนี้มันไม่ได้เดือนละครั้งมันมาทุกวันเลยมาทุกวันเลยอ่ะ
นี่คือ เอา ปวดทุกวัน
มันมาทุกวันแล้วปวดทุกวันมันจะปวดตลอดเลยนะ
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับเป็นปัญหาที่ขนาดแค่ฟังแค่นี้นะก็คงจะ มันรู้สึกได้นะฮะรู้สึกได้ปวดทรมานมากๆหนักๆเลย
โอ้โหมันทรมานแบบชีวิต
เมื่อก่อนรักษาอย่างไรครับ
ก็เขาบอกว่าให้ไปหาหมอ
ไปที่โรงพยาบาล
ก็ไป ตรวจภายในเขาบอกว่า
ไปตรวจภายในก็ไปแล้วคุณหมอบอกว่า
ธรรมดาเขาว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
มดลูกแข็งแรง
ไม่มีอะไรผิดปกติ
ไม่มีเลย
ทำไมมันถึงปวด
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันทำไมถึงปวดมันทำไมปวด
ไม่เข้าใจเลยคุณหมอก็หาเชื้อไม่เจอหาโรคไม่เจอเพราะทุกอย่างปกติหมด
ไม่เจอ
และบอกว่าเป็นไทรอยด์ด้วยนี่นะฮะไทรอยด์นี้เป็นยังไงครับไทรอยด์เป็นมากี่ปี
โอ้มัน ไม่รู้นะว่าทำไมเราทำไมถึงเหนื่อยจังไง
ครับ
เราใจเราเนี่ย
อาการครับอาการของไทรอยด์คือจะมีอาการเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยทำอะไรเล็กๆน้อยๆก็รู้สึกเหนื่อยมากผิดปกติ
โอ้มันเหนื่อยแบบเหงื่อมันจะออกตลอดนะ
ครับเป็นมากี่ปีครับพี่ติ๋มครับ
เป็นมาเหรอเรา มารู้อาการตรงที่ว่าเราทำไมอ้วนไง
โอ
แล้วว่าเราทำไมถึงอ้วนจังแล้วพอไปตรวจปุ๊บเขาบอกว่าไทรอยด์เป็นพิษ
้ มีอาการเหนื่อยแล้วก็มีอาการอ้วนผิดปกติสำหรับตัวเอง
ผิดปกติตัวเอง
ก็เลยไปตรวจ
ไปตรวจดู
คุณหมอบอกว่า
เป็นไทรอยด์เป็นพิษ
ไทรอยด์เป็นพิษโอ้โหตอนนั้นหนักไหมคิดว่าตัวเองเพราะว่าปวดท้องเมนนี่ก็ทรมานมากแล้วแล้วก็ยังมาเป็นไทรอยด์อีก
โอ้ ไทรอยด์อีก ตอนนั้น
มันจะไม่ซ้ำสองเลยเหรอมันจะไปหลายเท่าเลยเหรอที่ไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้
โอ้โหมันยังซ้ำสองเลย เป็นแบบโอ้โหถ้าใครเป็นโรคนี้นะ มัน
เป็นปวดประจำเดือนโทษนะครับเป็นปวดท้องเมนนี่นะครับเป็นมาตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็มาเป็นไทรอยด์อีกนะครับไทรอยด์นี่เป็นกี่ปี
ไทรอยด์เราไม่รู้อาการว่าเราเป็นนะถ้าแรกเราทำไมเราอ้วน
ยังอ้วน
หรือว่าเรากินเยอะไปไหมอะไรอย่างนี้นะ
ครับเข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ที่มาตรวจเจอกี่ปีครับ
เข้าใจ ตรวจเจอเมื่อปีที่แล้ว
เมื่อปีที่แล้วนี่เอง เมื่อก่อนก็คือรักษาที่โรงพยาบาล
รักษาอยู่
แล้ว รักษาอย่างไรครับโรงพยาบาลเขาให้ยา
เขา
แผนปัจจุบันมากินปกติ
ให้ยาแบบเม็ดนิดเดียวอ่ะ
เม็ดเดียว
นิดเดียวก็ให้มาประมาณ7 วัน
7 วันแล้วก็ไปใหม่อีกทีหนึ่ง
เอาใหม่
ตอนนั้นเบิกได้ไหมหรือว่าต้องควักกระเป๋าเอง
ควักกระเป๋าเอง
ครับควักกระเป๋าเองก็เป็นภาระที่ หนักมากๆเลยสำหรับคนทำงานอย่างเรา
ใช่
รักษาอย่างนี้กี่ปีนะครับพี่ติ๋มกี่ปีนะรวมทั้งหมดเลย
ก็ทั้งหมดก็โอ้โห
ตั้งแต่พูดง่ายๆคือไอ้ท้องเมนนี่มาตั้งแต่เกิดเป็นเมนครั้งแรกเลยแหละนะ
คือที่แรกมันตอนนั้นเราอายุประมาณสัก
ครับ
จะเข้า40มานะเขาบอกว่าเป็นวัยทอง
ครับ เป็นใบทองก็เข้าใจว่ามันน่าจะไม่มีอะไรครับ
นั่นไม่
คราวนี้รักษาอย่างนั้นตัวเองก็รู้สึกว่ามันทรมานปวดอยู่ตลอดเวลา ไปยังไงมายังไงถึงมาดื่มยาน้ำสมุนไพรหัวลักเสียง
เหรอ
ไปรู้จักเขาได้ยังไง
ทีแรกก็คงจะยังไม่รู้จักกันนะ
แล้วไม่รู้จักเลยถูกต้องแล้วล่ะ
เขาเสนอมา
เครื่องดื่มชนิดหนึ่งนั่นเอง
เขาบอกรักษาภายในได้
ครับ
เราเป็นโรคตกขามก็ตรงกับเราพอดีใช่ไหม
ครับ
ก็กินไปแล้วประมาณ10,000 กว่าบาท
ครับ
โอ้มันทำไมไม่ดีทำไมมันยิ่งออกหนักเลยใช่ไหมเรื่องที่เราตกขาวอะไรมันออกมา
ก็คือเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนั่นเองนะฮะเรามาดื่มแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น
มันไม่ดีขึ้น
นานไหมที่ทานเขา
ก็ประมาณ ไม่ถึงขวดมั้ง มันไม่ถึงขวด
ไม่หมายถึงของ
กิน
อาหารเสริมชนิดหนึ่งเนี่ยเครื่องดื่มชนิดหนึ่งตรงนั้นเนี่ย
มันแค่ครึ่งขวดเองมันไม่มีอาการอะไรเลย
เครื่องขวดไม่มีอาการอะไรเลย
เฉยๆ
ครับเฉยๆ แล้วก็ไม่ทานต่อ
ไม่ทานต่อ
ก็คือหยุดเลย
หยุดเลย
หยุดเลยแล้วทำยังไงต่อคราวนี้ถึงได้มารู้จักตัวนี้
ทำไงก่อนเหรอเขาก็มีก็คนคนเดียวกันนี่แหละ
คนคนเดียวมาบอกอีก
มาบอกว่า พี่ติ๋มต้องยากินยาตัวนี้แล้ว
แล้ว ครับ
เขาก็บอกโอ้โหมันไหนดูราคาข้างขวดสิ
ดูราคาข้างขวดก็ตกใจเลย
โอ้ตกใจมันโอ้โหมัน
พอตกใจแล้วไม่อยากจะซื้อแล้ว
ไม่อยากซื้อแล้ว
เพราะราคาค่อนข้างจะสูง และทำยังไงถึงได้มาดื่ม
ก็เขารินประมาณให้ไม่รู้นะ ประมาณครึ่งแก้วอ่ะ
นั่นคือเขาลิ้นให้เลยเขาให้ชิมเลย
เขารินให้เลย ชิมเลย
โอ้ใช้อย่างนี้เลยอ่ะพอให้ชิมปุ๊บทำยังไงครับเราก็ชิมเลย
โอ้ย พอชิมปุ๊บโอ้ยเกิดอาการตัวแดงเลยทีนี้
ตัวแดงหน้าแดง
มัน แดงออกทั้งตัวเลยนะ
กับทั้งตัวเลยเหมือนกับเป็นผื่นอะไรสักอย่างหนึ่งตกใจไหมตอนนั้น
ทั้งตัวโอ้โหตายหาเรา ตกใจมากโอ้ยมันเอายาโทษนะ
ครับ
อุ้ย
มันเอายาอะไรให้ฉันกินวะ
พูดแบบ
ประมาณนั้นเลยเปล่า
เอาแบบหยาบๆไปไหม
เอาพูดได้เลยครับพูดได้เลย
มันไม่ได้มั้ง
มันไปได้ไหม
เอาแบบสุภาพดีกว่า
เอาละคือเอาละเอายาอะไรให้ฉันกิน
เอายาอะไรกินนะมันทำไมถึงร้อนไปหมดทั้งตัวเลย
โอเค ถึงร้อนไปหมดทั้งตัวตอนนั้นคือจะทิ้งเลย
จะทิ้งแล้วบอกโอ้โหมันไม่ไหวแล้วมั้งพี่แดงแล้วมันทำไมมันแดงทั้งตัวอย่างนี้ล่ะ
ครับแล้วทำยังไงต่อก็คือไปปรึกษาผู้ที่เอามาให้ดื่ม
ทำไมต่อ
หรือยังไงครับ
ก็ เชื่อพี่แดงนะ
ครับ
พี่ตุพงษ์นี่แหละเชื่อบอกว่า
พี่แดงก็คือเป็น
เป็นสามี
สามี นะครับก็เลยเชื่อ คุณสามีนะครับและพี่แดงบอกว่า
กินไปเรื่อย
ให้ทานต่อ
กินไปเรื่อยไปเรื่อยเลยพอกินได้ครึ่งขวดมั้ง
ครับ
เอาทำไมเอาเกิดอะไรขึ้นมากับเราอีกแล้ว
เป็นยังไงล่ะครับครึ่งขวด
มันเหนื่อยหนักเลยนะ
เหนื่อยหนักกว่าเก่า
เหนื่อยพอกินได้ 2-3 อาทิตย์ทีนี้ตัวเองมันก็ซูบลงซูบลงหลังจากที่เราอ้วนนะ
ครับ หลังจากที่อ้วนเราก็เริ่มผอมลง
เริ่มผอมลงที่นี่มันดำ
โอ้โห
โอ้โหแบบ
ตกใจมากไหมตอนนั้น
ไม่อยากอยู่แล้ว
ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่อีกนะฮะ
ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนี่
หนักกว่าโรคเดิม
โหทำไงเนาะ อันนี้เจียงแก้วบอกว่า
ครับ
พี่แดงพาพี่ติ๋มเข้าบริษัท
ครับหมายถึงไปที่บริษัทเลิฟยู
ที่บริษัทเริ่มอยู่
ครับตอนนั้นพี่ติ๋มตามไปด้วย
ตามไปด้วยแต่ว่าตาเราลงจากรถนะว่าเราจะลืมไม่ขึ้นเลยตาเราจะหลับอย่างเดียว
ครับ
แบบเราจะไปแล้วอะไม่อยากอยู่แล้วเงี้ย
ไม่อยากจะอยู่แล้วตอนนั้นนี่คือตัวเองนี่ไม่มีกำลังใจจะอยู่แล้ว
แบบ พอดี มาเจอประธาน
ครับมาเจอท่านประธานครับ
ประธานก็จับแขนแบบพี่ติ๋มเป็นไร
ครับ ครับ
ทำไมมัน อุ้ยเขาเห็นแขนมันเล็กมากนะ
ครับตอนนั้นกลับมาผอมมากเลย และตอนนั้นพี่ติ๋มก็
ก็พอด
มีกำลังใจขึ้นหรือเปล่า
ีกำลังใจขึ้นก็ ประธานก็จับมือแบบพี่ติ๋มต้องสู้นะ
ครับ ครับ
ต้องผ่านพ้นตัวนี้ไปให้ได้
ครับ
โอ้พี่แดงเราต้องแต่เราต้องสู้แล้วเพราะเรามีกำลังใจจากประธานเจ้ากรม
ครับจากท่านประธานบริษัทท่านธนุชนหงทองนั่นเองนะครับ
จ้ะ นี่ก็
พี่ติ๋มก็เลยได้กำลังใจขึ้นมาแล้วมาทานต่อ
ทานต่อนี้ อันนี้ก็ปรึกษา ผู้การอีกทีนะ
ครับ
สุประเวศเนี่ย
ท่านพลตรีสุภเวชศรีสมบูรณ์นะครับ
เขาบอกว่า คุณจะเจ็บทั้งปีหรือว่าคุณจะเจ็บแค่เดือนหนึ่ง โอ้ย
จะเจ็บทั้งปีหรือจะเจ็บเพียงแค่เดือนเดียวพี่ติ๋มก็เลย ตัดสินใจทันทีเลย
ตัดสินใจทันทีทีนี้ เขาบอกให้กินเช้ากลางวัน
ครับ ครับ
เย็นแล้วก็นอน
ครับ
อุ้ยผู้การทีนี้ฉันก็จะตายแล้ว
ครับ
แค่สองเวลาแล้วก็จะตายไหมทำไมให้เรากินอีก
ครับ ทำไมต้องให้กินอีกขนาดนี้ก็ลำบากมากแล้วเอาละคราวนี้พี่ติ๋มตัดสินใจหลังจากที่ฟังผู้การเสร็จแล้วก็กลับไปทานต่อตัดสินใจ ฟังได้กำลังใจจากท่านประธานแล้วก็ตัดสินใจจากท่านพลตรีสุภเวชให้กำลังใจขึ้นมา อัดต่อเลยกี่วันอาการเริ่มดีขึ้นครับ
ตอนนั้นพอเขาบอกว่าให้หลังจากที่คุยกับผู้การแล้วนะ
ครับ
เขาบอกให้กินเข้าไปเลย 3-4 เวลา
ครับ
อุ้ยทนไม่ไหวจะตายแล้วว่างั้นมันจะหลับอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ
ตาเราจะหลับอย่างเดียวเราไม่อยากจะลืมนะมันเป็นอยากจะไปอย่างเดียวนะอาการมันเป็นนะ
ครับ
อุ้ยไม่ไหวแล้วนะมั้งหมูมันแค่2 เวลาจะตาย
ครับ
ตอนนี้ เขาบอกว่า พอได้ 2-3 อาทิตย์นะ อาการเรา
เริ่มดีขึ้น
มันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น พอหลังจาก2 อาทิตย์นะ
ครับ
อุ้ยทำไมเราได้ชีวิตใหม่แล้วพี่แดง
โอ้โหได้ชีวิตใหม่แล้ว
บอก สาธุขอให้ยาฮุรักเตรียมนี้รักษา โรคที่เราเป็นมันทุกข์ทรมานมาก
ครับ ตอนนั้นก็เลยทุกอย่างเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่วันนั้นมาทานเข้าไป2
มัน
อาทิตย์ที่อัดเข้าไปเต็มที่นะฮะแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้นเรื่อยๆ
จนถึงปัจจุบันนี้ร่างกายเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ร่างกายเหรอตอนนี้มันก็
ไทรอยด์เป็นยังไง
ไทรอยด์เหรอก็ โอ้โหดีขึ้นมากๆเลยตอนเนี้ย
ยังมีเหนื่อยอยู่ไหม
มันถ้าเราวิ่งมากๆนะ
มันก็ถูกต้องแล้วครับ <laughs> ถ้าวิ่งมากๆมันก็เหนื่อยนะฮะ
วิ่งแบบโหเราต้องบอก
ครับ
เราต้องบอกคนเป็นโรคอย่างเราเราต้องบอก
ครับ ครับต้องบอกและทีนี้เรื่องปวดท้องเมนล่ะ
พอต้องเม่นเราโหได้นี้โหระบบเลือดเนี่ยรู้สึกว่าสุดยอดมากๆดีมากๆ
ดีมากๆ เอาละนะครับคุณผู้ชมครับแหมเสียดายจริงๆนะครับเวลาเราน้อยมากๆนะฮะเสียดายมากครับยังไงก็ขอบพระคุณสำหรับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับวันนี้พี่ติ๋มฝากถึงคุณผู้ชมที่ฟังรายการที่ชมรายการของเราอยู่ทางบ้านหน่อยที่มีปัญหาเรื่องไทรอยด์นะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของปวดท้องเมนหนักๆอย่างพี่ติ๋มคือจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยให้กำลังใจกับคนที่อยู่ทางบ้านหน่อยครับ
คนที่เป็นโรคอย่างพี่คนนี้นะชื่อสุพีชาบนนะชื่อเล่นชื่อติ๋มนะ ให้หันมาดื่มยาน้ำสมุนไพรตัวนี้ถ้าคนถ้าไม่ดื่มไม่ลองไม่รู้
ครับ
สุขภาพของเรานี่เราต้องรักษาต้องดูแลตัวเอง เราไม่ต้องไปเชื่อใครเราเชื่อตัวเองเราเชื่อมั่นในตัวของเราเตรียมของเรานี่ จากบริษัทเลิฟยูนี่ สุดยอด
นี่คือ จุดยอดได้ชีวิตใหม่จริงๆ
ได้ชีวิตใหม่จริงๆ
ครับโอกาสนี้ขอบคุณสำหรับคุณพี่สุพีชาวบนครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับรายการของเราเวลาของเรามันเหลือน้อยนะครับน้อยมากๆเอาไว้เป็นโอกาสหน้าครับเราจะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้กับทางคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอยู่โอกาสหน้าพบกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ